Pocket English ภาษาอังกฤษติดตัว เย้
เย้และแล้วเราก็มาถึงกั้นสักที
โอ
พี่หลุยค่ะรีบๆเอารถเข้าจอดเร็วๆเข้า นี่ car parking ที่จอดรถเขาบอกให้เลี้ยวซ้ายเลยนู่นนู่น
อ๋อ นี่ไง ว้าว จอดแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
โอ้พี่ลูกเจี๊ยบ
อืม
วิวสวยมากเลยตรงนั้นเป็นทะเลสวยจริงๆเลย
ใช่แล้ว ใช่ไหมนี่นี่
น้ำใสปิ้ง
ทุกคนค่ะถ้าสมมติว่าวันนี้นะคะ ตอนเย็นเราอยากจะไปเดินตลาดกัน ที่โรงแรมอ่ะเขามีบริการ Shuttle Car Service ให้ด้วยนะคะ ก็คือเป็นบริการรถไปส่งที่ตลาดเลย
หืม
เราไม่ต้องขับรถออกไปก็ได้
Shuttle Car Service นะครับ
ใช่แล้ว
อืม อันนี้ก็คือรถที่เขามีไว้บริการฟรีๆเลยใช่ไหม
อืม เหมือนรถตู้รับส่งอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหดีจังเลย
พี่หลุย
นี่พี่ลูกเจี๊ยบครับคุณแม่เราเนี่ยเขาเดินไปทางนู้นกันแล้วนะครับ
หืม
ให้เขาไปเช็คอินกันก่อนนะ
อ้าว ได้ได้
ส่วนเราเนี่ยมาเดินดูดีกว่าว่าตรงไหนน่าเที่ยวบ้างในโรงแรมนี้
ได้เลยวินี่ไงพี่หลุยตรงนี้เขามีป้ายบอกค่ะเรื่องของ
ครับ
facilities and services นะคะ
โอ้
facilities and services ก็คือเหมือนกับสิ่งอำนวยความสะดวกและบริการต่างๆ ที่โรงแรมเนี้ยเขาจะมีให้ค่ะ
อืม
ไหนดูซิว่าอะไรไปทางไหนบ้าง
นี่เดี๋ยวครับพี่ลูกเจี๊ยบ คำว่า service เนี่ยพี่หลุยเคยได้ยินนะ แปลว่าการบริการ
อืม
แต่ว่า facilities เนี่ยเพิ่งจะเคยได้ยินเนี่ยแหละครับ
ใช่แล้ว ค่ะ facilities ก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกยังไงล่ะคะ
อ๋อ หมายถึงอะไรที่ไม่ต้องเป็นคนมาบริการเราก็ได้ใช่ไหมอ๋อ
ใช
นี่ไง่แบบตรงนี้เขามีโต๊ะปิงปองด้วย
อะไรแบบนี้เป็นต้น
อ๋อ
นี่เขาบอกว่า restaurant หรือว่าร้านอาหารนะคะให้ไปทางนี้
ครับ
นี่นี่นี่พี่ลูกเจี๊ยบสนใจอันนี้มากกว่า swimming pool สระว่ายน้ำเหมาะกับหน้าร้อนจริงๆเลย
ว้าว พี่ลูกเจี๊ยบครับ
ค่ะ
เขามีสระว่ายน้ำอย่างเงี้ยโอ้ยแล้วถ้าเกิดว่าน้องพี่หลุยเนี่ยเขาอยากเล่นแต่ว่าเขาว่ายสระใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ได้ทำยังไงล่ะครับ
ไม่ต้องห่วงเลยแหละค่ะพี่หลุย เพราะว่าตามที่ป้ายนี้บอกเนี่ยบอกว่ามี children swimming pool หรือว่าสระเด็กด้วย
อ๋อ มีสระเด็กด้วย Children Swimming Pool นะครับ แล้วยังมีอะไรอีกครับพี่ลูกเจี๊ยบ
ก็ลองดูที่ป้ายนี่สิคะ ถ้าสมมุติว่าพี่หลุยเนี่ยอยากจะซักผ้า สมมุติว่าอาจจะมีเสื้อผ้าเปื้อน แล้วก็ต้องซัก เพราะว่าเอาเสื้อผ้ามาไม่พอ ก็สามารถส่งที่ laundry service ได้ค่ะ หรือว่าบริการซักแห้งนั่นเอง
โอ้โห Laundry Service ใช่ไหมครับ
ใช่แล้
นี่นี่ตรงนี้มีคำว่าอินเทอร์เน็ตด้วยหูฟรีอีกต่างหากอืมฟรีอินเทอร์เน็ต
ว ใช่แล้วค่ะ เป็น free wireless internet หรือพูดง่ายๆก็คือ free Wi-Fi นั่นแหละพี่หลุย
อื มแบบเป็นอินเทอร์เน็ตไร้สายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ทำไมที่นี่เขาแบบว่ามีของให้พวกเราได้สนุกสนานกันเยอะขนาดนี้ล่ะครับ
อือหือ ก็เสียตังค่าโรงแรมมาตั้งเท่าไหร่ล่ะคะ เขาก็มีบริการพวกนี้ให้เป็นพื้นฐานอยู่แล้วล่ะค่ะ
โอเคถ้างั้นพี่หลุยว่าพวกเรารีบตามคุณแม่ไปที่ห้องกันดีกว่าเราจะได้ไปเปลี่ยนชุดเล่นน้ำทะเลกันไงหรือว่าใครอยากจะลงที่ swimming pool ก็ได้นะ Pocket English.
น้องๆคะเมื่อน้องๆไปถึงที่โรงแรมแล้วเนี่ย เราก็อาจจะเจอกับสิ่งอำนวยความสะดวก แล้วก็การบริการอีกมากมายที่ทางโรงแรมมีให้นะคะ สิ่งเหล่านั้นเนี่ยเราเรียกว่า facilities and services นั่นเองแหละค่ะ facilities ในภาษาอังกฤษสะกดแบบนี้นะจ๊ะ F A C I L I T I E S facilities ที่จะต้องอยู่ในรูปของพหูพจน์นะคะ ก็เพราะว่าทางโรงแรมนั้นเนี่ยไม่ได้มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เราแต่เพียงอย่างเดียว แต่ว่ามีหลายอย่างมากๆเลย ส่วนอีกคำหนึ่งนะคะก็คือ services S E R V I C E S services ก็คือการบริการต่างๆ นั่นเองแหละค่ะ ซึ่งการบริการเหล่านี้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการโทรศัพท์มาปลุกเราในตอนเช้า เผื่อว่าเราเนี่ยอยากจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้น แต่ว่ากลัวตื่นสายตื่นไม่ทัน เขาก็จะโทรมาปลุกให้ด้วยแหละค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ทางโรงแรมก็ยังมีการบริการรวมไปถึงให้สิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆอีก เช่น restaurant R E S T A U R A N T restaurant ก็คือร้านอาหารนั่นเองแหละค่ะ ส่วนใครนะคะที่ชอบว่ายน้ำก็ไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่าสระว่ายน้ำโดยส่วนมากก็จะมีโซน หรือว่ามีบริเวณของเด็กๆ หรือน้องๆด้วยนะคะ นั่นก็คือ Children's Swimming Pool C H I L D R E N Children เว้นวรรคนะคะ S W I M M I N G swimming แล้วก็เว้นวรรคค่ะ P O O L pool Children's Swimming Pool ก็คือสระว่ายน้ำเด็กนั่นเอง รวมไปถึงนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหน อยากจะออกไปเที่ยวตลาด หรืออยากจะออกไปเที่ยวบริเวณใกล้ๆกับโรงแรม แต่ขี้เกียจเอารถไป ทางโรงแรมบางที่ก็จะมีบริการ Shuttle Car Service หรือว่าบริการรถรับส่งให้อีกด้วยล่ะค่ะ S H U T T L E Shuttle เว้นวรรคค่ะ C A R car เว้นวรรคค่ะ S E R V I C E service Shuttle car service ก็คือบริการรถรับส่งนั่นเอง และอย่างสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือบริการซักรีดเสื้อผ้า หรือว่า laundry L A U N D R Y laundry ก็คือบริการซักรีดเสื้อผ้านั่นเองสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่เคยเจอป้ายพวกนี้แล้วก็น่าจะนึกภาพออกใช่ไหมล่ะว่าแต่ละอย่างอยู่ตรงไหนของโรงแรมกันบ้าง
ติดตามทิปส์ภาษาอังกฤษดีๆ แบบนี้ได้เป็นประจำทาง Facebook Fanpage Home Radio วัน ดับเบิลยู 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 ดอท โฮมเรดิโอ วัน ดอท คอม และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตาม Pocket English ได้ทาง YouTube Channel Home Radio วัน นะครับ
Pocket English ภาษาอังกฤษติดตัว เย้
ผลิตรายการโดย กลุ่มคนตัวดี สนับสนุนโดย สสส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ